สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับพี่น้องครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับสาระดีมีสาระนะครับที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับ การเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับการต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ ที่กำลังหัดเลี้ยงนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้นะครับผม ถ่ายไปก็ได้กลิ่นไปครับพี่น้องครับซึ่ง นะครับนกตัวนี้นะครับสังเกตที่ กระปุกน้ำครับพี่น้องครับ นะครับมีกลิ่นเหม็นมากครับผม เกิดจากอะไรนะครับก็คือนกตัวนี้นะครับ เป็นนกที่ อุจจาระนะครับใส่กระปุกน้ำครับพี่น้องครับ พี่น้องเคยมีแบบนี้หรือเปล่าครับพี่น้องครับ อุจจาระใส่กระปุกน้ำซึ่งผมก็งงกับเขานะครับนกนกตัวนี้เป็นเฉลย เจ้าห้วยยางแต้มแรกนะครับแต้มแรกเลยที่เขาได้ นะครับเป็นนกสายป่าภูเขา นะครับเป็นนกหลิวหลิวห้อยนะครับ หลิวห้อยก็คือหลิวเยอะมากนะครับ ติดกุกก็ มันจะเป็นยกนะครับบางทีก็หลิวยาวบางทีก็ติดกุกไปอย่างเงี้ยนะครับแต่บางทีก็หลิวไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง เป็นเฉลยตัวแรกนะครับของเจ้าห้วยยางนะครับได้เมื่อ วันที่ยี่สิบเก้า นะครับมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับตอนนี้นก จะเข้าปีสองเดือนแล้วครับพี่น้องครับนี่อีก สี่ห้าวันข้างหน้านี้ก็จะเข้าเต็มปีสองเดือนนะครับซึ่ง ถือว่าถ้าฝึกก็ อาจจะไล่ฝึกได้แล้วครับนกอ่ะนะครับเนาะ แต่ประเด็นคืออุจจาระครับพี่น้องครับอุจจาระใส่ กระบอกน้ำนะครับผมได้ยินเซียนรุ่นเก่านะครับบางคนนะครับท่านบอกว่า นกที่ อุจจาระใส่กระบอกน้ำเนี่ยนะครับ นกมันจะเลี้ยงไม่ค่อยขึ้นนะครับมันจะเลี้ยง ไม่ดีครับพี่น้องครับนะ เปลี่ยนใส่ยังไงก็อุจจาระเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะครับผมก็ผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าโอ้โหตัวนี้คือผมได้ ทำความสะอาดบ่อยมากครับ วันสองวันนี่คือจะต้อง ตัวนี้คือจะต้องให้น้ำบ่อยที่สุดกว่าเพื่อนนะครับนะก็คือเพื่อล้างครับพี่น้องครับล้างบ่อยมากครับอาหารยังไม่หมดก็ได้ล้าง กระปุกล้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันอุจจาระนะครับบางท่านก็บอกว่ามันเป็นนิสัยของนก นะครับมา เดี๋ยวอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นนิสัยของนกหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนกรงครับพี่น้องครับ จะลองเปลี่ยนเปลี่ยนกรงใหม่นะครับเพราะว่า คอนนะครับคอนกับ กระปุกอาหารนี่ก็มีส่วนนะครับโอ้โหดมอยู่ได้ครับ <laughs> คอนกับกระปุกอาหารมีส่วนบางทีกระปุกอาหารเนี่ยหรือกระปุกน้ำเนี่ยนะครับมันสูงกว่าคอนนะครับในกรงนะครับมันก็อาจจะ ไปเอ่อขอ กระปุกน้ำครับผมโอ้ผมเวียนหัวครับกลิ่นมาเลยครับ นะครับกลิ่นเหม็นมากนะครับพี่น้องครับอ่าก็คือกระปุกมันจะสูงกว่าคอนนะครับซึ่งทำให้นกนั้นอาจจะไป ตรงนั้นนะเกาะตรงนั้นนะนอนนะครับผมจะลอง เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจาก คอนที่แบบว่าให้ให้สูงกว่ากระปุกน้ำดูซิว่ามันจะ ไปอุจจาระหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วกระปุกอื่นก็สูงนะครับกระปุกอาหารนี่ไหมครับที่ฝั่งนู้นนะครับ กระปุกอาหารกระปุกข้าว ก็สูงกว่ากับเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาจะเลือกนอนตรงที่กระปุกน้ำนะครับแล้วก็อุจจาระ นะครับซึ่งเหม็นมากครับผมไม่รู้ว่ากินได้ยังไงครับนกนะ นะ กรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าใส่ เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวกรงนี้ใส่ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าตัวนะครับ ไม่เคยมีตัวไหนที่อุจจาระใส่แบบนี้ นะครับเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะจะลองเปลี่ยนกรงลองดูครับแล้วจะมา อัปเดตนะครับให้กับพี่น้องว่าถ้าเกิดเปลี่ยนกรงแล้ว มันยังอุจจาระใส่อยู่เหมือนเดิมก็คงจะเป็นนิสัยของนก นะครับท่านบอกว่ามันจะเลี้ยงไม่ค่อยดีไม่ค่อยขึ้นมาอย่างนั้นนะครับผมเทียบคูเมื่อกี้ก็ก็ขึ้นก็คูมันก็ขันปกติ แต่นกนะมันจะไม่คึกครับ มันจะไม่ค่อยคึกนะนกลักษณะนี้จริงๆมันต้องแบบว่า ขันขึ้นขันเต็มแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ดูครับโมโหอะไรไปจิกกระปุกน้ำ นะครับได้ยินว่าจะเปลี่ยนหรือไง <laughs> นะครับเนาะเดี๋ยวยังไงก็ต้องอ่าลองทดลองดูแหละครับพี่น้องครับ จะเป็นยังไงถ้าคอนสูงกว่ากระปุกแล้วเนี่ยถ้าอุจจาระใส่ใส่ปุก กระปุกน้ำอยู่ก็ยัง แต่แต่ทำเหมือนเดิมอ่ะก็คิดว่าน่าจะนั่นแหละครับผมเป็นนิสัยของนกเนาะอาจจะชอบนอนหรือยังไงมันเย็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่สุขภาพนกมันก็ไม่ได้เสียอะไรนะพี่น้องครับอันนี้น้ำเน่าจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องดูครับโอ้โหดูครับ น้ำนี่ดำไม่ต้องไม่ไม่ต้องพูดถึงเนี่ยไม่อยากถ่ายให้ดูเลย อ่ะดูครับ น้ำ อ่าก็คืออุจจาระเขาอุจจาระลงไป นะครับเนี่ยเพิ่งถ่ายให้ได้สองวันเนี่ยวันที่สามครับเห็นไหมเอาอีกแล้วนะครับส่งกลิ่น หอมหวนนะครับรันจวนใจเหลือเกินนะครับ อยากมาใกล้เลยครับพี่น้องครับ อ่าอันนี้ก็ต้อง อ่าว่ากันไปเนาะอ่าก็ต้องลองทดลองดูแล้วครับผมอ่า กระปุกอาหารมีไหมมีครับเห็นไหม กระปุกข้าวมี นะเดี๋ยวจะลอง จะลองไล่ใส่กรงใหม่ลองดูครับพี่น้องครับ อ่าจะเป็นยังไงนะเสียดายครับนกตัวนี้คารมนะ นกหลิวตัวเนี้ยนะครับเป็นนกคารม นะครับ ตีนภูเลยนะครับเป็นนกตัวนี้นะ เฉลยตัวแรกของเจ้าห้อยยาง นะครับเสียดายเป็นคารม ขัดสองขัดสามเลยนะครับนกตัวนี้นะ คารมขัดเลยแหละ นะถ้า ยังไงก็ คงจะต้องบังคับกันนิดนึงครับพี่น้องครับเพราะว่ามันมันเป็น มันมีของดีอยู่นะครับนกเนาะ เป็นหลิวด้วยหลิวห้อยด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาต นะครับเปลี่ยนกรงเลยละกันนะครับทดลองเดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่ายังไงเนาะ มาครับพี่น้องครับทีนี้ เปลี่ยนกรงนะครับให้เรียบร้อยนะครับทีนี้ จะเป็นยังไงให้อยู่กรงสวยเลยแหละนะครับเนาะอายุก็ถ้าออกฝึกได้ไหมได้ครับพี่น้องครับแต่ก่อนผมแค่ ปีหนึ่งเดือนผมก็ออกฝึกแล้วนะครับนะแต่ก็อยากให้เขาถึงถึงสองขวบแหละแต่ก็อยู่ที่ว่าอาการของนกเนาะถ้ามันคึกจัดอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะ ไล่ออกได้นะครับนี่ ลองดูลองดูดูกระปุกครับทีนี้ก็ ไม่สูงมากแถมเอียงอีกนะครับเอียงโน้มมาทางนี้แล้วจะเป็นยังไงทีนี้นะครับยังจะขึ้นนอนอยู่หรือเปล่านะครับเนาะ ถ้าขึ้นนอนอยู่ ก็แสดงว่าเป็นนิสัยของนกนะครับตามที่ เซียนรุ่นเก่านะครับบอกนะครับแล้วก็ ส่วนจะเลี้ยงขึ้นหรือเลี้ยงไม่ขึ้นนั้นอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับแต่ตามที่ เทียบคูเมื่อกี้มันก็ถือว่าสู้อยู่ครับใจสู้อยู่เพียงแต่ว่านกมันไม่ค่อยคึก นะครับมันจะขันไปตามปกตินะครับแต่อันนี้ก็อยู่ที่นิสัยนกแหละนะครับว่ายังไงมันจะบางตัวก็ขัน อย่าบ้านแบบว่า คึกจัดแต่บางตัวก็ไม่ขันพอออกป่าก็ขันอย่างเงี้ยนะครับเนาะอันนี้ก็ไม่อาจทราบได้แต่ว่าน้ำนี่โอ้โหครับพี่น้องครับ นะ ก็คงจะต้องทดลองนะครับไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ หลายท่านคงจะมีแบบผมเนาะเป็นนกที่อุจจาระใส่ใส่กระปุกน้ำนะครับแต่ว่า เปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับนานๆเจอทีครับตั้งแต่เลี้ยงมานี่จะมีอยู่ไม่เกินประมาณ สี่ห้า ตัวประมาณนี้ครับผมก็จำไม่ได้ละนะครับหนึ่งในนั้นที่จำได้ก็จะประมาณสองหรือสามตัวที่หลังๆมานี้ นะครับตั้งแต่อยู่น้ำพองมีอยู่ประมาณสองตัว นะครับอ่าก่อนหน้านั้นอีกอาจจะเคยมีแต่ปล่อยไปแล้วจำไม่ได้นะครับนี่ตัวสุดท้ายแหละที่เห็นณตอนนี้นะครับตัวอื่นก็ไม่มีนะไม่มี อุจจาระใส่กระปุกน้ำนะครับเดี๋ยวทดลองตรงนี้ถ้า อันนั้นก็แสดงว่าจบข่าวครับเป็นนิสัยของนกเนาะอ้าวโอเคครับ อ่ายังไงก็ต้องทดลองครับทุกอย่างต้องมีการทดลองนะครับให้พี่น้องดูเผื่อเป็น วิธีที่ดีอีกวิธีหนึ่ง นะครับหรือว่ามีตำราเซียนรุ่นเก่าเขาว่ายังไงนก อุจจาระใส่กระปุกน้ำเนี่ยนะครับมันจะ เลี้ยงไม่ค่อยขึ้นจริงหรือเปล่านะครับประเด็นคืออาจน้ำมัน <laughs> ไม่สะอาดแล้วเนาะนกมันก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับเนาะโอเคครับก็เอาไว้ประมาณนี้ยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่า ยังไงนะครับจะอุจจาระอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าเนาะ ก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยเราท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ